ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเช้าเข้านะครับ06กับ86นะครับเข้า06นะมาบนนะครับพี่น้องทางภาคใต้คงได้อยู่เนาะ นานๆเข้าบนทีหนึ่งนะประมาณนี้นะครับ ครับเข้าบนรอบนี้ขอให้มาบนอีกก็แล้วกันนะครับครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปเลยฝากติดตามด้วยนะครับอ่ะมาชมกันเลยดีกว่า รอบเที่ยงนะครับรอบเที่ยง4กับ5นะเอาจดไปก่อนครับจดไปก่อน
ตากแดดถึงเรียกให้ดูถูกบ้างตากแดดนะ
ขออภัยนะครับยังไม่สบายยังไม่หายป่วย ยังไอยังมีเสมหะยังอะไรอยู่ก็ไม่รู้หายใจลำบาก มันต้องใช้เวลาหน่อยเนาะเพราะว่าร่างกายเราทรุดโทรมเยอะเนาะ อายุแก่มากแล้วอายุมามากแล้ว <coughs> อายุแก่มากแล้วไปหาหมอหมอก็บอกให้ทำใจแหละเพราะอายุเยอะแล้ว ธรรมดาร่างกายของคนเรา มากแล้วก็เหมือนกับบ้านนะบ้านเช่าบ้านอะไรอย่างนี้แหละ อยู่ไปนานๆมันก็ทรุดโทรม เราต้องทนุบำรุงรักษาไม่ให้ปวกขึ้นไม่ให้อะไรขึ้นบ้านเราก็คือร่างกายของเรานี่แหละ ดูแลให้ดี กินแต่เหล้าแต่เบียร์กินแต่สิ่งที่ไม่ดีเข้าไปข้างในมันก็ทำให้ร่างกายเราทำงานหนักนะครับ สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้มาสำนึกได้ก็ตอนอายุเยอะแล้ว <laughs> ตอนกินตอนทำอะไรเนี่ยจะคิดแต่ว่าความสุขเนาะ ความสุขของเราความสุขนะ ความสุขก็ใช่อยู่แต่ว่าความสุขที่มัน หักหานน้ำใจหักหานร่างกายมันก็ไม่ดีประมาณนี้นะครับอ่ะ จดไปนะครับเป็นรูปธรรมนามธรรมเกิดแก่เก็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ครับโอเคเนาะ ครับขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ